สวัสดีครับ นี่คือรายการเสียงเพรียกจากวิญญาณ คืนนี้ผมจะพาคุณไปฟังประสบการณ์จริงจากผู้ฟังท่านหนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ควรถูกสวดเพียงลำพัง บางคนเชื่อว่าคาถาเป็นเกราะคุ้มครอง แต่บางคนกลับบอกว่าถ้าสวดผิดที่ผิดเวลา คุณอาจไม่ได้เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เจอบางสิ่งที่คุณไม่อยากเห็นเลยก็ได้
สวัสดีครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมเพิ่งย้ายไปทำงานในกรุงเทพ และไปเช่าหอพักเก่าแห่งหนึ่ง เป็นตึกสามชั้นเก่าๆราคาถูก แต่เงียบมาก แทบไม่มีคนอยู่ คืนวันศุกร์วันนั้นผมอยากลองสวดคาถาชินบัญชร เพื่อเป็นความสิริมงคล ผมจุดธูปหนึ่งดอก เปิดไฟสลัว แล้วนั่งลงกับพื้น เริ่มสวดช้าๆ ตามบทที่เปิดจาก YouTube ตอนแรกทุกอย่างเงียบสงบ แต่พอสวดถึงรอบที่สาม ผมกลับเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงอะไรครับ เสียงผู้ชายแก่ๆ สวดคลออยู่ข้างหลังผมครับ
ผมหันไปดูไม่มีใคร ห้องก็ว่างเปล่า แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ เหมือนมาจากหิ้งพระตรงมุมห้อง หัวใจผมเต้นแรงมาก แต่ยังฝืนสวดต่อ จนถึงบทสุดท้าย เสียงนั้นกลับดังขึ้นกว่าเดิม เสียงพร่า หายใจแรง เหมือนคนแก่ใกล้ขาดใจ แต่ยังฝืนสวด ถ้าคุณอยู่ในจุดนั้น คุณจะหยุดสวดไหมครับ ลองคิดดูสิ คุณสวดอยู่คนเดียว แต่มีเสียงอีกเสียงดังขึ้นมา แล้วไฟในห้องก็กระพริบ ก่อนจะดับสนิท เหลือเพียงแสงธูปแดงริบหรี่ แต่เสียงสวดกลับดังชัดยิ่งกว่าเดิม จากนั้นเสียงกระซิบเบาๆ ดังข้างหูว่า อย่าสวดคนเดียว
ผมรีบลุกไปเปิดประตู แต่ประตูกลับเปิดไม่ออก เสียงหัวเราะแหบๆดังอยู่ข้างหู ผมหมดแรงทรุดลงกับพื้น ก่อนหมดสติ ผมเห็นเงาของใครบางคนนั่งอยู่ตรงหิ้งพระ ทั้งที่ตอนแรกหิ้งนั้นว่างเปล่า คุณผู้ฟังครับ ลองหลับตาจินตนาการตามสิ อยู่ในห้องมืดเพียงลำพัง ได้ยินเสียงหัวเราะและเห็นเงานั่งตรงหิ้งพระ คุณจะทำยังไง
เช้าวันรุ่งขึ้น ผมตื่นมา ห้องทุกอย่างกลับเป็นปกติ แต่ขี้เถ้าธูปกลับเรียงเป็นเส้น เหมือนตัวอักษรโบราณ ตั้งแต่นั้นมาผมไม่กล้าสวดคาถาคนเดียวอีกเลยครับ นี่คือเรื่องราวจากคุณนนท์ผู้ฟังของเรา คุณอาจเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่สิ่งที่แน่คือ คาถาไม่ใช่สิ่งที่ควรนำมาเล่นเพื่อความสนุก แล้วคุณล่ะ กล้าที่จะสวดมนต์เพียงลำพังในห้องเงียบๆไหม บางทีคุณอาจไม่ได้อยู่เพียงลำพังจริงๆ นี่คือเสียงเพรียกจากวิญญาณ ถ้าคุณมีเรื่องเล่าหลอนๆ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ของคุณด้วย แล้วพบกันใหม่ในคืนถัดไปครับ